วันนี้มันโถคาบกระดูกมาเล่น มันโถคาบกระดูก เฉาก๊วยไม่ต้องอิจฉาเลยทีละคน นี่ นี่ดูดิเขาห่วงกระดูกครับเขากลัวว่าน้องชายเขาจะมาเอากระดูก นี่ค่ะเขาก็เล่นเฝ้ารถด้วย คุณมันโถชอบ ชอบ แทะกระดูก ดูเขานอนเนี่ยเขาห่วงเขาห่วง รู้แล้วเดี๋ยวแม่แม่ไปถ่ายดูสิครับเรามาถ่ายชาวมันโถปุ๊บเนี่ย นี่ ตัวอิจฉาอยู่ตรงนี้นี่มาอีกแล้วเนี่ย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 จะถ่ายพี่เขาหน่อยไม่ได้ไง เนี่ย นี่นั่งตรงนี้เนี่ยมานั่งชอบถ่ายกล้องเนี่ยถ่ายพี่เขาก่อนพี่เขากำลังกระแทะกระดูกเล่นๆนะ ไม่ต้องแทะเลย เออเขารับฟันเขาค่ะรับฟันนะคะ ให้เล่นๆอ้าวนะคะ หวงหวงนอนท้องอืดเลยตัวใหญ่เนี่ยนอนตรงนี้ นี่ ไปไหนมานี่มาตรงนี้อ่าถ่ายแล้วถ่ายเราแล้วที่ที่เราไปนอนเนี่ยได้นิ้วสร้อยเนี่ยค่ะ วันนี้ได้นิ้วสร้อยไม่อยากให้แม่ถ่ายแล้วอิจฉาเขานอนนี่นอนทำไม เฮ้ย อิจฉาพี่เขาทำไม ถ่ายเราแล้วนะนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยวันนี้ได้สร้อยใหม่นะครับคุณพ่อใส่ให้ผมครับนี่นิ้วสร้อยเส้นใหญ่เลยครับชอบไหมครับโอ้ยชอบเข้ากล้องอิจฉานะเห็นมันโถเข้ากล้องก็หนูก็อยากจะเข้ากล้องด้วย ไม่มีอ่ะไม่ แล้วเจอทีไรเขาก็ชอบยกมือนี่สวยไหมครับบอกนี่ ผมสวยไหมครับวันนี้ผมหล่อนะครับ นี่อ่ะหวัดดีก่อน อ่ะหวัดดีอ่ะหวัดดีนี่นี่นี่หันหน้ามา อ๋อหวัดดีหวัดดีรู้แล้วหวัดดีโอ้โอ้โอ้หวัดดีผมได้ดิ้นสร้อยแล้วผมก็หวัดดี หวัดดีครับขอบคุณขอบคุณมากครับบอกดิขอบคุณมากผมหวัดดีครับดีดีมากดีมากลูก ดีมากเป็นเด็กดีมากชอบอิจฉาจะถ่ายมันโถสักหน่อยไม่ให้ถ่ายตัวเองเดินมาข้างหลังนะรู้แล้วถ่ายถ่ายอยู่ตัวเดียวเนี่ยแหละถ่ายตัวเดียวเนี่ยแหละไม่ถ่ายใครละถ่ายเราตัวเดียวเนี่ยแหละ จ้า นี่มามานี่มาเดินตามแม่มานี่มา มาเร็วๆมาเร็ว ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปฮือๆเลยเขาไม่ได้ทำอะไรให้เลยมานี่มามามา ไม่ต้องทะเลาะกันนะ มานี่เฉาก๊วยมานี่มาหาแม่มา โอ้ยบอกเดี๋ยวเขาพี่เขาใช้อิจฉาเราเนอะ เนอะเราอยู่เฉยๆมันจะต้องมาฮืมฮัมอะไรตรงนี้มันโถ เนอะมันโถเนอะอันนี้นี่นี่ชอบนี่ค่ะเขาชอบเข้ากล้องมากเลยในตัวเนี่ย เนี่ยพอจะไปถ่ายพี่ชายเขาอะเขาจะเดินเข้ามาข้างหลังไม่ให้ถ่าย เราอ่ะอ่ะวันนี้นอนบนบนตักแม่เนี่ย อันนี้ผมหล่อครับ หล่อครับนี่โอ้โอ้รู้แล้วรู้แล้วแม่รู้แล้วเนี่ยกัดกันเองนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแหวงแหวงแบบนี้กัดกันเอง นี่นี่ค่ะ ไปนอนนั่นหรือปะ อ่าค่ะขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ เฉาก๋วยมันโถจ้า ครับนั่งแล้วนะครับนี่ครับเนี่ยหูแหว่งเนี่ยกัดกันเองเนี่ยทะเลาะกันเองนะ ทะเลาะกันเองอยู่มีอยู่สองตัวหนูก็ทะเลาะกันเองอ่ะไม่ต้องมาซุกแม่เลยอ้อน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 ค่ะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเฉาก๋วยมันโถครับเฉาก๋วยมันโถ ค่ะสวัสดีค่ะ อืม ค่ะ หูแหว่งเนี่ย เดี๋ยวน้องปลาจบตรงที่น้องปลาแล้วกันเนาะ